สวัสดีค่ะน้องดีดี เช้านี้หนูจะทานอะไรคะลูก กินเชาเนาะ นี่เราจะมารีวิวเชา ซุปเชาเชา ห่อสี แดง ปริมาณ สี่สิบกรัม อุ้ย น้อยไปหรือเปล่านะ สำหรับอาหารเช้าของน้องดีดี เนื้อของซุปเชานะคะ ก็จะเป็นเนื้อเหมือนเนื้อมูสแบบนี้ ห่อสีแดงนะ ว้า หอมมากเลย น้องดีๆนั่งรอเดี๋ยวลูก เดี๋ยวกันไกลต้นเนี่ย เราก็จะขูดออกมาให้ดู ขูดออกมาให้ดู นี่เลย อันที่เราจะให้อาหารแมวประเภทซุป หรือว่า ประเภทเนื้อเกวี่หรืออะไรอย่างเงี้ย เราต้องมีช้อนหนึ่งคันยาวๆ คันเล็กๆเนี่ย เอาไว้กวาด เอาไว้ขูด อาหารของมันออกมา เพราะไม่งั้นมันจะออกมาไม่หมด ก็ต้องดู สี่สิบกรัมเนี่ย ติดอยู่ที่ก้นเต็มเลย ค่อยๆขูดออกมา แล้วถามว่าปกติน้องดีๆกินอาหารเช้าเนี่ยทั้งหมดกี่กรัม อาหารแมวส่วนใหญ่ที่เราให้กินเนี่ยจะมี หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบห้า กรัม เป็นเรื่องปกติ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเจออาหารซองที่ มีขนาด สี่สิบ กรัมแบบนี้ พอเราให้น้องทานเสร็จแล้วเนี่ย เราจะเสริมด้วยอาหารเม็ดอีกประมาณ สัก นิดหน่อย สัก หนึ่งช้อน เขาเรียกอะไรนะ หนึ่งช้อนโต๊ะ เออ เพื่อที่ว่าน้องจะได้อิ่ม อ่ะ ใกล้หมดแล้ว อีกนิดนึง น้องดีๆใจเย็นๆลูก เนี่ย ถ้าเป็นอาหารแบบเนี้ย ต้องใช้เวลา อ่ะ หมดละ เห็นนะ เออ อ่ะ พร้อม เชานี่เป็นสีแดง เดี๋ยวรสอะไร อ๋อ สันในไก่ หอยเชลล์ มากุโร่ เชาปลาทูน่ามากุโร่ และเนื้อสันในไก่รสหอยเชลล์ อ่ะ น้องดีๆคะ ไอ้ขอมือค่ะลูก ขอมือ ขอมือสวยๆหน่อย ขอมือเก่งมาก ว่ายเป็นหมาเลย ขอบคุณค่ะ เรามาดูกันว่า เชาเนื้อมูส ของน้องดีๆ น้องดีๆจะกินหมดไหมนะ สี่สิบกรัม ใช้เวลาไม่ถึงยี่สิบวิ ยี่สิบกว่าวิ หมดแล้ว มากินที่ช้อนแล้ว ไม่เอาแล้วลูก ไปเอาที่ช้อนนู่น ช้อนไปกินในจานลูก อ่า ช้อน กินไหมล่ะคะ เลียช้อน หมดแล้วค่ะลูก เดี๋ยวเราต้องเทเม็ดเพิ่มให้น้องดีๆนะคะ อาหารเม็ดจะช่วยให้น้องอิ่ม เพราะมันสี่สิบกรัมเอง กินยังไม่ทัน อิ่มเลย โอ้ย หมดแล้ว